ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้พบกันกับช่องสำคัญชาแนล โอ้ บ่ได้ลงยูทูบโดนนะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย มื้อนี้ครับ มาหาตกปลาครับ นี่ครับ บ่อปลาครับ มาลุ้นกันพี่น้องว่าหมานบ่หมานครับ เทิงชิงหลิวเทิงเบ็ดใหญ่ครับ นู่นครับ มากับกันสี่คนนะครับ ทีมงาน เดี๋ยวติดตามกันครับว่าอีโชคอีหมานบ่ครับ เดี๋ยวไปดูทีมงานกันครับว่าได้หรือยังครับ มื้อนี้ครับ ว่าอีค้างคืนจะคืนหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบบ่อครับ นี่ ที่พักที่อาศัยเฮาก็กางเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับทีมงานครับ ชิงหลิว ชิงหลิว ได้แล้วครับ เนี่ย หนึ่งตัวครับ ผลงานชิงหลิวครับ เดี๋ยวดูในกระชัง ว่าได้หลายได้น้อยครับ นะ ให้ยกให้เบิ่งนะครับ
มาเบิ่งได้ปะ
ครับผม
เบิ่งซื้อนะ
นี่ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานครับ โอ้ ปลาอะไรเนี่ย ได้หลายแท้
ปลาไว้เฮ้ย
<laughs> ปลาขาวหางแดงบ่ ปลาขาวหางแดงครับผม
ปลาไว้เฮ้ย
นี่ครับ ผลงานชิงหลิวครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับ นี่เบ็ด เบ็ด นี่ครับ ตัวใหญ่บ่ทันได้ครับ ได้ชิงหลิวไปก่อนครับ ตอนนี้ เดี๋ยวติดตามตัวใหญ่กันครับ เดี๋ยวไปดูอีกนายพรานอีกคู่หนึ่งครับ อยู่ข้างพู้นนะ ผู้เดียวครับ นี่ครับ บ่อ ตึ๊ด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  นู่นครับ เดี๋ยวเราไปติดตามครับ ตอนนี้ ทางนี้ครับ ชิงหลิวครับผม หลิว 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 หลิวครับ นี่ครับที่พักที่อาศัยครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามอีกคนหนึ่งครับ นี่ครับนายพรานใหญ่ครับ มาถึงแล้ว นี่เบิ่ง เดี๋ยวมาถึงแล้วเบิ่งเบ็ดก่อนครับ นี่ อุ้ย เบ็ดใหญ่เด้ครับนี่ มีแต่งามๆครับ เนี่ย ติดสัญญาณเตือนเรียบร้อยครับ เวลาปลากินนี่ ร้องแน่นอนครับ ขับบอแน่นอน นี่ครับ เนี่ย กำลังครับ อันนี้ก็ชิงหลิวคือกันครับ ช่วงรอเบ็ดใหญ่กินนะครับเนาะ เมื่อกี้นี่สองคนนั่นก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งพี่ใหญ่เฮาว่าหมานบ่หมานครับ อันนี้ของพี่ใหญ่คนเดียวครับ นี่ก็พอได้อยู่ครับ นี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อน เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับ พอได้อยู่ได้กินครับผม ตอนนี้ก็ตกคันใหญ่อยู่ครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ดึงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามผลงานไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ พี่ใหญ่ก็นั่งตกอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวสักครู่ มื้อนี้ค้างคืนแน่นอนครับ นี่ครับ ฟืบ บรรยากาศนะครับเนาะ รอบบ่อ เนี่ย
ดู ดูมันกินครับ
ไหน ไหน เอาแล้วครับนี่ นี่ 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 ปลายเบ็ดดิ้นนะครับ
ดิ้นแล้ว นี่ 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 นี่
นี่ นี่ นี่ เห็นบ่น้อพี่น้อง
เออ
นี่ครับ
นี่ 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 ดิ้นเสยไป
เนี่ย เนี่ย เอา อุ๊บ เนี่ย
เฮ้ย ผมมีปลา มึงตกเขาดู
เอาแล้วครับ เป็นไง เรียบร้อยครับ นี่ เป็นไงครับ ผลงานครับ ชิงหลิวครับ แน่นอนครับ มื้อนี้กระชังแตกแท้แน่นอน นี่แหละครับ ผลงานครับ เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยครับ มีช็อตเด็ดเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าตัวใหญ่บะเขอบะเขอนี่ยังอยู่ครับ บ่ทันได้ครับ ตัวใหญ่ต้องรอกลางคืนครับ มื้อนี้มีสิทธิ์ได้นอนคืนอยู่ครับ มีสิทธิ์ลุ้นครับ นี่ครับ บรรยากาศที่พักนะครับเนาะ คืนนี้ครับ ครับ ไผมักไผชอบนะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับ กดเป็นกำลังใจให้บ่าวสำคัญนี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวคอยติดตามกันไปเรื่อยๆ ว่าอีมีบะเขอะบะเขอบ่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องสำคัญชาแนลให้ได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ